อนุบาลจะมหาลัยปีสี่ครูสามนั่งชีวิตมาทำดีไม่ต้องรอพระธรรมเทอมเรียนกพอโตขึ้นทำงานทำไมมีเงินใช้ไม่พออ้าวไอ้คนโกงนั้นรุ่งเรือง แต่พวกเราประชาชนคงใช้ชีวิตแบบฝืดเคือง ผมมีสิทธิ์ในฐานะพลเมืองอยากเห็นสังคมไทยมันเจริญรุ่งเรือง เป็นคนควรคิดสิคิด วันวันๆก็วิเคราะห์สิครับ อย่ามาเยอะแยกแยะสิครับทำดีต้องได้ดีให้กูเห็นหน่อย นรกนั้นเฝ้ารอทุกความเลวต้องได้รับการชดใช้ กลับตัวสักครั้งหนึ่งก่อนตาย รวยจนสักแค่ในเรื่องของมึงทำเลวคือกรรมติดตัวจนวันตาย นรกกำลังรอ บ้านเมืองนี่มันอะไรกันฮะ กระเสือกกระสนที่เราไม่จะเป็นผู้ชนะ หรือว่าลืมมันไปว่ามันมีชนะดอเด็กซาลีทำไมไม่ทำกันซะ ก็เปรียบจนเคยตัว เจ้านำผลประโยชน์เข้าตัวจนหูตามันมืดมัว ก็ปราบกันพันปีปราบยังไงให้พวกตัวโกงตัวร้ายยังรอดตายและได้ดี เป็นคนควรคิดสิคิด วันๆก็วิเคราะห์สิครับ อย่ามาเยอะแยะแยะสิครับทำดีต้องได้ดีให้กูเห็น นรกนั้นเฝ้ารอทุกความเลวต้องได้รับการชดใช้ กลับตัวสักครั้งหนึ่งก่อนตาย รวยจนสักแค่ในเรื่องของมึงทำเลวคือกรรมติดตัวจนวันตาย นรกกำลังรอ นรกนั้นเฝ้ารอทุกความเลวต้องได้รับการชดใช้ กลับตัวสักครั้งหนึ่งก่อนตาย รวยจนสักแค่ไหนเรื่องของมึงทำเลวคือกรรมติดตัวจนวันตาย นรกกำลังรอ เป็นคนควรคิดสิคิด วันวันๆก็วิเคราะห์สิครับ อย่ามาเยอะแยกแยะสิครับเทมนี้ต้องได้ดีโชว์กูหน่อย เป็นคนควรคิดสิคิด วันวันๆก็วิเคราะห์สิครับ อย่ามาเยอะแยกแยะสิครับ ทำดีต้องได้ดีโชว์กูหน่อย